Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好。今日嚟食呢個เชียงใหม่腸仔啊，腸仔辣嘅吓。วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะมากินไส้อั่วนะคะ ไส้อั่วของเชียงใหม่นะคะ ก็จะมากินไส้อั่วเป็นครั้งแรกจ้า จะมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ มาลองกินไส้อั่วจ้า ไม่เคยกินนะคะ ไส้อั่วไม่เคยกินเลยจ้า ตั้งแต่เล็กจนโตจนป่านนี้จนแก่ป่านนี้แล้ว เพิ่งจะมากินครั้งแรกเนี่ยนะ ไม่รู้รสชาติมันเป็นยังไงนะ จะมาลองกินดูจ้า อบไว้แล้วจ้ะ จะมาลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไง มันเหมือนมีพริกแกงอ่ะ เขาใส่พริกแกงหรือเปล่า มันน่าจะใส่พริกแกงนะ กินกับพริกขี้หนู ถั่วฝักยาว เขาใส่พริกแกง มีตะไคร้ โอ้ ไส้อั่วมันเป็นอย่างนี้เองพี่น้อง เกิดมาเพิ่งเคยกินไส้อั่วเป็นครั้งแรกจ้ะ เอาซื้อมา มาลองกินดูว่ามันเป็นยังไง รสชาติมันจะไม่เหมือนไส้กรอกนะ มันไม่มีความเปรี้ยว มันมีพริกแกงเยอะอะ มันมีพริกแกง ก็ใส่พริกแกง เนี่ย พริกแกง อ๋อ มันเป็นแบบนี้เองไส้อั่ว เพิ่งเคยกินจ้ะ ไม่มันนะ มันไม่มัน 呢個เชียงใหม่腸咧，我第一次食啊，咁大個女咧，到而家老啦，開始老啦，我第一次食啊。第一次食唔係幾慣啊個味道，好重嗰啲香料啊，一啲都唔肥。มันจะไม่มีความมันนะคะ ไม่มีความมันจ้ะ ถ้าว่าไส้กรอกมันมีความมันของหมูใช่ไหม นี่ไม่มีความมัน มันออกแห้งๆ Hello everybody. Today I have Chiang Mai sausage, spicy spicy sausage. มันมีรสเผ็ดนะ มันมีเครื่องแกงเยอะเลยอะ่ะ เผ็ดมันมีรสเผ็ดแต่ว่าเรากินพริกขี้หนูเข้าไปด้วย เพิ่งกินเป็นครั้งแรกจ้าไส้อั่วจ้าไส้อั่วของเชียงใหม่ มันเป็นแบบนี้เอง <laughs> ซื้อมาทำให้ลูกสาวกินไปครั้งหนึ่ง ลูกสาวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ลูกสาวบอกว่าชอบไส้กรอกมากกว่า รู้สึกว่าเขาจะใส่พริกแกงแล้วก็จะใส่ไอ้นี่ผงกะหรี่เข้าไป ใส่ผงกะหรี่เข้าไปด้วยไม่งั้นก็เป็นขมิ้นไม่งั้นก็จะเป็นขมิ้น มันมีรสชาติของน้ำพริกแกงอะ่ะ แล้วมันกินคู่กับเบียร์จ้ะ เมาแล้วเด้อสองกระป๋องแล้ว ลดความอ้วนพี่น้องเอ้ยอ้วนจัดจ้า ลดความอ้วนซะหน่อย <coughs> ไส้อั่วนะไม่มีความมันนะ มันจะออกแห้งๆ เนี่ยเอาไปอบใส่ตู้อบอะใส่เตาอบอะ มันจะออกแห้งๆ ไม่มัน น้ำพริกแกงเยอะเลยน้ำพริกแกง เห็นแต่เขากินไส้อั่วไม่รู้รสชาติเป็นยังไง ลองซื้อมาลองกินดูว่าไส้อั่วเป็นยังไง เกิดมาไม่เคยกินไส้อั่วจ้า เพิ่งกินเป็นครั้งแรกนะ รู้รสชาติแล้วตอนนี้ รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง มันเปรี้ยวต้องไปบีบมะนาวหรือเปล่า บีบมะนาวใส่สักหน่อยเนาะ มันไม่มันเลยอะ ถ้าเกิดมันมันจะอร่อยนะคิดว่านะ กัดพริกขี้หนูเข้าไปด้วย <laughs> มาไอ ไส้อั่วเนี่ยมันมีรสเผ็ด <coughs> เคยเห็นแต่เขากินกันนะไส้อั่ว ตัวเองไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง ไม่เคยกินจ้ะ เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเนี่ย เพิ่งเอามาลอง ถ้ามันมีรสเปรี้ยวหน่อยๆมันจะอร่อยนะคิดว่านะ มันไม่เปรี้ยว แต่คิดว่าไส้กรอกอร่อยกว่าจ้ะ เพราะไส้กรอกมีความมันและมีความเปรี้ยว ไส้อั่วนี่พริกแกงเยอะ กินไม่ค่อยเป็นจ้ะ กินแค่นี้ละจ้ะ <laughs> กินไม่ค่อยเป็น จ้ามาลองกินไส้อั่วจะกินไม่หมดจ้ะ เพราะว่า จะดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงแล้วมาลองกินแล้ว ปรากฏว่าไส้กรอกอร่อยกว่าไส้กรอกอีสานแซ่บกว่าจ้ะ ไส้อั่วนี้กินไม่ค่อยเป็นจ้ะ พริกแกงมันเยอะพริกแกงมันคือมันรสจัด มันไม่มีความมันและไม่มีความเปรี้ยว กินไม่ค่อยเป็นจ้ะ กินไม่ค่อยเป็นเด้อ <laughs> สรุปว่าไส้กรอกอร่อยกว่าไส้กรอกอีสานแซ่บกว่าจ้ะ เป็นคนชอบกินไส้กรอกวุ้นเส้นจ้ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นอร่อยสุดจ้ะ จ้ะแค่นี้แล้วจ้ะเผ็ดโอ้ย ไปแล้วจ้ะแค่นี้จ้ะบ๊ายบายจ้า